โอเค คุณมาได้ไงครับ คุณมาจากไหนครับ
เออผมไม่รู้นะครับ เออผมมาจากรายการบลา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 นะครับ
โอเคครับ
โอเคครับ
งั้นลุกกันเถอะครับ
เราเล่นตลกอะไรกันเนี่ยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเน็ตจะกินครับ โอเคครับ
เรา
สวัสดีครับ วันนี้ก็คุณอยู่กับรายการ KGR Killer Game Review วันนี้ก็อยู่กับผมนะ นายพักภูมิศูนย์ศูนย์เจ็ดหนึ่ง อยู่กับ game Garry's Mod นะฮะ แล้วก็คนเดิมฮะ เอาเงียบทำเงียบ
ปิงเหลือหกร้อยสิบห้าครับ
คุณจะบอก คุณจะบอกฟิงทำไมครับ
หกร้อยสิบ
คุณบอกชื่อก่อนเถอะครับ
เออพีวีหนึ่งสองสี่ห้าเจ็ดครับ
ฮะ โอเคครับ
เดี๋ยวนี้ผมเป็นเมโทรโพลิสนะครับผมจะโชว์ให้ดูนะครับ
ครับ ไม่เหี้ยครับ
โอ้ yeah double kill
เค game นี้ก็เป็นเป็นแนว sandbox ครับ
เออ game นี้นะครับเป็นgame ก็แนวกับ Half-Life นะครับแต่เป็น game สร้างสรรค์นะครับจินตนาการ game นี้
ใช่ครับ
พวกเราซื้อมานะครับราคาแค่สองร้อยสี่สิบทูนะครับเดี๋ยวเราจะให้เว็บให้เว็บนะครับ
เว็บลิงก์ด้านล่างฮะเดี๋ยวเดี๋ยวคุณไปซื้อกันได้เลยฮะ หรือคุณจะเล่นกับเพื่อนนะ เดี๋ยวผมสอนวิธีการ
ก็คลิปต่อไปอะ
ใช่ครับ ไม่น่าจะคลิปต่อไปอะยาวเลยครับ และตอนนี้
แล้ววันนี้เราจะมาทำกิจกรรมอะไรครับคุณเตย
เออผมไม่รู้ครับแล้วคุณเสกเฮฟวี่มาทำไมครับ
ไม่รู้แหลกมากเขาแหลกว่า
โอ้ครับ ต้องเข้าใจนะว่าเด็กบ้านเขาขากครับ
อ้าย เจ้าทำอะไรกับเพบี้ค่ะ
ต้อง ดีโอ้เฮ้ยเดี๋ยวมาก่อน โอเค ก็เป็น game ผมจะมารีวิวให้ดูก็แล้วกันนะ
มันเป็น game ปัญญาอ่อนเนอะ
ก็ประมาณนั้นแหละครับ
ว้าย ล็อก ล็อก
เฮ้ย ไม่ใช่มัสเซิล
เฮ้ย
ก็คือผมกำลังจะทำแบบ ไม่รู้จะทำได้หรือเปล่านะ เห็นฝรั่งทำได้ เออ
เต้ยมาดูนี่ เต้ยดูนี่ เต้ย
อะไรครับ คุณบอกชื่อดีๆได้ไหมชื่อรายการยิ่งดีเลยครับ
โอเคครับนี่มาดูนี่ครับ
มันคลิปที่แล้วนะครับคลิปที่แล้วคุณก็บอก คุณเต้ยครับ
นี่นี่ดูนี่ดูนี่ ทำได้ปะ ร็อก เดี๋ยวผมไปปิดปิงอะไรแป๊บนึงนะครับน่าจะเกิดวินโดว์วินโดว์ไลฟ์นะ วินโดว์ไลฟ์หรือว่าเดลี่ซิ่งนะเดี๋ยวผมโหลดไปนะครับ
yes ครับ
โอ้ สกายได้
เหรอ อะไรวะ
ขี้ ขี้
เค เค ผมมีอันนึงครับที่ ต้องลงเอานะครับ ก็คือแมสข้าวนะ เป็นอาวุธ
ไม่กล้าลบสกายได้อ่ะเดี๋ยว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 เผื่อสกายมันปิดอ่ะ
โอเคครับ อันนี้ก็เป็นแมสคาว เป็นตัวเสริมฮะโหลดได้ที่ add-on ของ Garry Mod คุณเงียบหน่อยได้ไหมครับ ฮะ เสียงก็จะเด็กตายอยู่แล้ว
อ้าวตายตายเรียบร้อย
โอเคครับ
เราจะมาสร้างรถมหาปลัยกันนะครับ
เออแข่งสร้างรถกันดีกว่าครับคุณบีบี
โอ้ยตอนนี้แหลกอู้ เก้าอี้เป็นนั้นลูก
ดูดูดู
ใครยิงอะไรอ่ะ
เฮ้ย เราเห็นเราเป็นใครครับ อู้อู้ เห็นเห็นคุณเป็นใครเห็นเห็นผมไปแล้วครับอยู่นี่ครับ
แป๊บนึงครับ
โดดโดดรถโดดรถแหม
เออรถนะผมติดใจนะไม่ไม่เอาไว้นะครับ
จะจริงเหรอครับ
ไม่จริงครับผมล้อเล่น
โอเค
ผมล้อเล่นนะครับผมจะปิดปิงเลยแป๊บนึงนะ Windows Live เอาไว้นะ
ผมผมจะเล่นอะไรพี่เลนแล้ว
ขอปิดเกือบหมดเลยแล้วกันไม่ได้ใช้
บีบีครับคุณถ้าคุณ
อะ
เล่น Garry's Mod แล้วคุณไม่ได้เล่นมุกนี้ที่คุณ เสียโอกาสเลยนะเสียตูดเลยทีเดียวครับ
ฉันเกลียดเครื่องรถยนต์มหาลัยนี่
โอเคครับ คุณบีบีครับผมมีอะไรจะถามครับ เอาเจลาบีไปทาตูดจะเกิดอะไรขึ้นครับ
เออถ้าเกิดคุณใช้เจลบีมาทาตุ่มครับผมบอกได้อย่างเดียวครับว่า
ตูดคุณจะบานทันทีอะ
เออคุณ ใช่ครับและเออคุณจะไหลไม่หยุดนะครับทำให้คุณเป็นฤทธิ์สีดวงทวารได้ง่ายนะครับ
เอ้ยมันไม่ใช่แล้วครับนี่สีดวงทวารแล้วมันขี้ไม่ออกครับ
โอ้เย่
เอ้ยอุ้ย จะ
พิก
เฟล โอ้โห
โอ้ โอ้โน กดวี
โอ้
คือการโนคลิปนะครับ
ครับ คุณ เอิมนี่ก็จะเป็นอีกมอดอีกมอดหนึ่งนะที่ผมโหลดมานั่นก็คือคุณบีบีมาสาธิตหน่อยครับเร็วๆครับ
ปิงเหลือหกร้อยเจ็ด หมดเลย
เออนะครับ
สปาสปาร์ตา
ใช่ครับโอเคคุณบีบีมาสาธิตหน่อยเร็วๆ
ผมจะเทสเล็กเล็กดอตัวปัญญาอ่อนคนนึงครับเช่นผู้เสนทับบีอ่าใช่ไหมครับครับ
โอ้โห
ครับ กอดก็ ยิงมันกัน เอออันนั้นก็เป็นสิ่งที่เด็กๆมันควรทำนะครับผมไม่ลองเทสกับตัวทีมฟอร์เทสนะครับไม่ใช่นะครับคอมไบนะครับคุณเติ้ลดูใกล้ๆนะครับ
โอเคครับ
อย่าโนคลิปนะโอ้ย คุณดูดีๆนะครับคุณดูดีๆนะครับเอ้ยเต้ย
ยี่ อ่ะ
ก็ขอโทษ
อ่ะเดี๋ยวเอาคอมไบมาดูครับอ่ะ
มันก็จะถือการกับการถีบ เออมันก็คือการการถีบอ้าว
คุณได้หลุดลงไปแล้วครับเนื่องจากเสกเยอะเกินไป
เออใช่นะครับก็คือคลิปนี้เป็นคลิปที่ประชมปาริสตา
โอ้ไม่นะ เออคุณไม่ต้องแปลกใจเลยว่าเสียงดังตีดตีดตีด
มันคือเสียงได้ไหมนะครับ
เตี่ย <laughs> เตี่ยคุณสิครับ
ออริจินก็ปิดไปแล้วจะมาจากไหน
เอาคุณคุณใช้ Origin ด้วยเหรอ
ใช่
game มันแพงกว่า Steam นะคุณไม่รู้เลย
ไม่รู้ ไม่รู้โง่
แล้วมันมีอันนึงครับที่ผมแบบชอบมากครับ
ปิงเหลือหกร้อยสี่สิบสอง
โอเคครับ เอิมโอ้ย แต่คุณรู้เลยนะผมเนี่ย เท่
ผมจะไปแอบข้างบนนะครับอ้าวไม่เยไม่โดนกันเลย
เฮ้ยเดี๋ยวอย่าฆ่านะ ผมผมจะทำอะไรที่พวกคุณไม่รู้นะ
จ้า เดียซิสเตอร์นะครับ
ไม่ใช่ละอันอันคอละเรื่องละ ผมจะทำกล้วยบินได้นะไม่ใช่ละ
ฮะกลัวบินได้ไม่เคยเห็น
โอ้โหทำไมมอนมอนคิมูรัสมันจมดิน มันจม
เหลืออีกห้าเปอร์เซ็นต์ฉันก็จะตายแล้ว
อย่ายิงข้านะ ยิงเมื่อไหร่ข้าจะปิดเซิร์ฟทันทีอะ
ไม่
เยี่ยมเลย
สำหรับคุณคุณผู้ชมปัญญาอ่อนนะเออเราเลยนะ ก็คลิปนี้เป็นคลิปที่สี่นะครับ
โอเคผมก็อาจจะจบคลิปเพียงเท่านี้นะ
โน
บ๊าย
ก่อนปิดคลิปนะเรามีจะบอกเลยนะครับ ไกลแกปิดยังครับคุณเต้ย
ใกล้แล้วครับ โอ้
ว้า
โอเคเดี๋ยวมาต่อกัน
ว
part สองนะ